สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนแล้วนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร ยี่สิบห้า คู่นะคะ เป็นสูตรของแอดเนาะ ช่องทางของแอดนะคะ จะมีไลฟ์สดด้วย มีคลิปหน้าช่องด้วย ถ้าดูอย่างละเอียดเลยก็มาดูคลิปหน้าช่องนะคะ เออไลฟ์สดนี้จะเป็นการแบ่งปันหวยนะคะ เปิดการมองเห็นให้ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แบ่งปันหวยนะคะ หลายๆท่านนะคะ ก็ชอบคุยชอบคุยแบบไลฟ์สดมากกว่านะคะ ใครว่างก็แวะเข้ามาเด้อ ส่วนมากแอดจะแจ้งเวลาก่อนนะคะ ในชุมชนนะคะ พบปะเจอกันได้นะคะ เออ ใครว่างๆนะคะ ใครว่างๆเนาะ ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ บางท่านก็เข้ามาดูค่ะ เข้ามาพูดมาคุยมาเฮมาฮาปาร์ตี้กันนะคะ หวยไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ช่องนี้นะคะ อยู่ที่แบ่งปันมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ค่อยไปเนาะ ใครที่ไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางไปค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเน้นและย้ำนะคะ ทำตามสูตรนะคะ ทำความเข้าใจก่อนนะคะ สูตร ยี่สิบห้า คู่หลายๆท่านก็บอกว่าโอ้ มันเยอะนะคะ มันเยอะ มันเยอะจริงๆค่ะ แต่ว่าเราคือหาตัวให้ทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านเอาตัวเด่นของตัวเอง หรือว่าตัวที่ตัวเองชอบนะคะ มาตัดนะคะ หรือว่าเออ ชนกับเรา เอ้ย งวดนี้ เอ้ย วันลอยกระทงชนพอดี อ้าว มีสิบห้า อ่า หนูชอบ สิบห้า พอดีแอด ผมชอบ สิบห้า พอดีแอด ว่าสั่น อ่า มีพอดีในนี้นะคะ ถ้ามีในนี้นะคะ เอฟ ซี มีโอกาสถูกแล้วนะคะ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เราจะเลือกถูกตัวไหมนะคะ เพราะว่าสูตรมันก็ เข้าเกือบทุกงวดนะคะ สูตรนี้เพิ่งหลุดแค่งวดเดียวนะคะ ก็คืองวดที่มันออก ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แอดจำได้เลยนะคะ ถ้ามันเผื่อแผ่ตัวอื่นบ้างนะคะ สูตรนี้อาจจะไม่หลุดเลยนะคะ แต่มันดันนะคะ ศูนย์ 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 สอง สอง ศูนย์ นะคะ รอบงวดนั้นนะเป๋กันไปเลยนะคะ จำได้ขึ้นใจนะคะ คิดดูนะคะ ทุกคน สิบแปด งวดหลุดแค่งวดเดียว บางท่านอาจจะบอกว่า ยี่สิบห้า คู่นู่น ยี่สิบห้า คู่นะคะ มันก็ต้องหลุดแล้ว เอ้ย มันก็ต้องไม่หลุดแล้ว มันเยอะนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ หวยร้อยตัวนะคะ หวยร้อยคู่ร้อยตัวนะคะ อันนี้คือแอดคัดออกมาให้แล้ว ยี่สิบห้า คู่นะคะ เราก็เอาในที่แคบๆเนี่ย ยี่สิบห้า คู่ที่แอดคัดให้เนี่ยค่ะ เอาในนี้ล่ะค่ะ มีโอกาสถูกค่ะ เนาะ ดีกว่าเราไปงมหาร้อยตัวนะคะ ทุกคน แต่บางท่านก็ไม่เข้าใจนะคะ ก็ค่อยๆศึกษาไปนะคะ บางท่านบอกว่ามันเยอะนะคะ นี่แอดจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าแอดได้หนึ่งมานะคะ แอดได้หนึ่งมาทุกคนนี่ นี่งวดนี้ใช่ไหมคะ แอดได้หนึ่งนะคะ แอดก็ตัดจากชุด ยี่สิบห้า คู่ใช่ไหมคะ นี่ แอดได้หนึ่งมานะคะ นี่ นี่คือประโยชน์ของ ยี่สิบห้า คู่นะคะ แอดไม่อยากจะรูดค่ะ ได้เด่นหนึ่งมา โอ้ ไม่อยากรูดค่ะแอดว่าสัน ขออัน อันตัวที่แบบว่าเอาหนึ่งเราจะเอาอะไรประกบหนึ่งดีบางท่านก็ไม่อยากได้จะไปอยากจะไปหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่อยากรูดค่ะ ไม่อยากรูดเนาะแต่ทางที่ดีรูดก็รูดก็โอเคเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เพราะว่าเราก็มาหาเลือกเอาในชุด ยี่สิบห้า คู่นะคะ โอ้ผมได้ตัวเด่นมาตัวนี้ว่าสันเนาะสมมุติว่าได้ตัวเด่นหนึ่งมานะคะแอดมีหนึ่งอะไรบ้างเอามาดูได้เลยนะคะนี่แอดนะคะ ก็ตัดจากชุด ยี่สิบห้า คู่เห็นไหมคะนี่แอดตัดเอาอย่างนี้นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นี่เห็นไหมเนี่ยค่ะตัดเอาแบบนี้นะคะ สูตร ยี่สิบห้า คู่เขาก็มีประโยชน์ของเขาแบบนี้แหละค่ะ หรือท่านได้เอออาจจะบางท่านอาจจะได้แปดหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ไปตัดเอาแปดหนึ่งมันก็จะเหลือแค่สิบหางสิบคู่เองนะคะ ทุกคนเนาะไปกลับบนล่างค่ะ ไปกลับบนล่างซื้อหวยต้องกลับมันก็ต้องลงทุนแหละค่ะ อยากได้ตัวเดียวสองตัวนะคะ มันก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะคะ น้อยครั้งนะคะ ที่จะเข้าแบบเต็มๆนะคะ โอ้ถ้าเข้าอีหลีนั่นคือฟุกค่ะสำหรับแอดนะคะสำหรับแอดถ้าแบบว่าเจาะหนึ่งตัว อยากได้แค่คู่เดียวสองคู่แอดว่าสันถ้าแบบนั้นถ้ามันเข้ามันฟุกจริงๆค่ะทุกคนมันก็ไม่ได้เข้าตลอดนะคะ ไม่ได้เข้านี่แหละค่ะนี่คือประโยชน์ของ ยี่สิบห้า คู่นะคะนี่เห็นไหมแอดก็มาตัดเอาแอดได้หนึ่งมานะคะแอดได้เด่นหนึ่งเนาะแอดก็ตัดเอาหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะ ฟังแอดอธิบายก่อนนะคะบางท่านบ่ฟังยังเห็นตัวเลขหลายว่าสันเห็นตัวเลขหลายมันก็เข้าแล้วอ้าวก็ดีกว่าทุกคนไปซื้อร้อยคู่เห็นไหมล่ะมันก็เหมานะคะ สูตรนี้นะคะชอบเหมาบนล่างเด้อแอดสิบอกให้นี่ไอ้ที่เข้าสิบแปดงวดนี่มีเหมาบนล่างสอง สาม สี่ ห้างวดติดก็มีนะคะเออมีติดติดกันเลยนะคะสองสามงวดติดนางเหมาบนล่างเลยนะคะ ทุกคนมีในนี้ถูกถูกแน่นอนค่ะ แต่ว่าเขาสิจับคู่ถือบอเท่านั้นล่ะค่ะ ประเด็นมันอยู่หม่องนี้ล่ะค่ะ มันสิออกตัวใดเท่านั้นล่ะค่ะแต่ตัวงามๆค่ะ นี่นะคะ มันออกหนึ่งสามหกห้าหนึ่งไปกลับบนล่างนะคะ เราคัดเอานะคะ เราคัดเอาแล้วเราก็กลับค่ะ กลับเอานะคะอ่าแอดทำไมวันนี้ชอบสามแปดจังโอ้มีสามแปดแอดถือกระถือว่าสันอ้าวก็ตามนี้แหละค่ะ ก็ดวงเราเนาะอย่างน้อยเราก็มาเลือกเอาในนี้แล้วนะคะเอาเผื่อฟุกเด้ค่ะเผื่อฟุกค่ะทุกคนนี่แหละค่ะตามนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะนี่แอดก็ตัดสามเอ่อตัดเจ็ดแปดเก้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้านะคะ แล้วก็เอามาตัดนะคะ เห็นบอแอดตัดแล้วออกนี่เห็นบอตัดแล้วออกนะคะ หรือว่าใครจะเลือกเอ่อตัวเด่นนะคะ มาตัดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลือกตัดเอาค่ะแล้วแต่ค่ะทุกคนเลือกตัดเอาเด้อค่ะเลือกตัดเอาค่ะช่วงนี้ถ้าแอดตัดเอ่อศูนย์หนึ่งสองนะคะ ช่วงนี้ก็จะปังมากๆพอแอดเลือกศูนย์พอแอดเลือกตัดศูนย์หนึ่งสองมันมาเจ็ดแปดเก้าพอแอดเลือกตัดเจ็ดแปดเก้ามันมาศูนย์หนึ่งสองโอ้แอดปวดหัวสูตร เอามาดูกันนะคะ วันจันทร์มาดูวันจันทร์นะคะ ดูชุดเต็มบนล่างก่อนเลยนะคะ ตัวตัดยังไม่ให้ละค่ะ ตัวตัดรอชุดสรุปนะคะ เอฟ ซี หาตัวเด่นมาตัดได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดกับตัดบ่เขาคือกันค่ะ แต่ว่าเราก็ไปเสริมเอานะคะ ที่ตัดให้ก็คือตัดให้ดูในนี้นะคะ แต่แอดก็ไปหาจับเสริมเอาเองนะคะ มีตัวไหนใครว่าสวยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไปจับเสริมของเราเข้าไปนะคะ แต่ละแอดก็จะทำให้ดูตามสูตรนะคะ ว่าตัดยังไงอะไรยังไงนะคะ ส่วนมากจะตัดให้ดูแบบอย่างนี้นะคะ ตัดประมาณอย่างนี้นะ ได้ตัวเด่นมาสองตัวก็ตัดแค่สองคู่อย่างเงี้ยค่ะ เอามาดูกันนะคะ หวยลาวพัฒนาสูตร ยี่สิบห้า คู่งวดที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ของวันจันทร์ที่ สิบแปด นะคะ มีตัวไหนบ้างมาดูกันเลยนะคะ ชุดเต็มบนล่างนะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะคะ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ตัวที่น่าตัดตอนนี้เลขไหลมันอยู่ที่สองสูตรใช่ไหมที่แอดกำลังใช้ตอนนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดแปดเก้า แล้วก็ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ศูนย์หนึ่งสอง ซึ่งนะคะ ตอนนี้เป็น ศูนย์หนึ่งสอง เดิน แต่ว่าศูนย์ไม่มา หกเจ็ด งวดแล้วนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสอง เดินนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสอง เดินนะคะ หรือบางท่านนะคะ จะเอา ศูนย์หนึ่ง ตัดก็ได้นะคะ ถ้า ศูนย์หนึ่ง ตัดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีแค่สิบคู่ อ่า แต่ถ้าว่าแอดใช้ตอนนี้นะคะ ใช้ตัวไหนแอดก็ยังติดใจ เจ็ดแปดเก้า นะคะ เจ็ดแปดเก้า มันคือหลายถือบุดาถ้าตัด เจ็ดแปดเก้า นะคะ มันจะเหลือแค่นี้ค่ะทุกคนนี่ ตัดนี่ ตัดแล้วออกว่าซะ <laughs> เอซี่ว่า นี่แล้วนี่ แต่ร้านมันให้ ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมนี่ ศูนย์หนึ่ง นะคะ นี่ ศูนย์หนึ่ง ถ้าเป็น ศูนย์หนึ่ง ล้านเห็นไหม พอแอดวงกลมมันก็ไม่มานะคะ พอแอดไม่วงกลมเห็นไหมมันเข้าค่ะ ทุกคน อีหกเจ็ดนะ เออ พอแอดเนี่ย ถ้าเอาสูตรล้านมาวงกลมอะไรนะ งวดก่อนนี่ หกเจ็ดสองสาม ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เฮ้ย ข่อยละเบื่อหน่ายว่าซั่น นี่แหละค่ะ ก็ทำเอาอย่างนี้แหละค่ะ คัดเอาเลือกเอาเนาะ เออ แอดก็มาหาเอาในสูตร ยี่สิบห้า คู่นี่ก็จบสูตรเดียวละค่ะ <laughs> จบละค่ะ มันหันหลายใจเนาะ มันก็เลือกเอาคัดเอานะคะ แฮงโซกันแฮงหลายได้หวยเฮ้ย เอานี่ละค่ะ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ เอาแคปไว้เลยนะคะ มีในนี้แน่นอนละค่ะ จะเหมาอีกไหมคะ จะเหมาบนล่างอีกไหม ห้าหนึ่งมีนะคะ ห้า นี่ถ้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นี่รวมพลังกันนะคะ อาจารย์ปัญญากับหลานเนาะ ศูนย์หนึ่งนี่ชนกันหวยเขาก็ติด ศูนย์หนึ่งไว้แม่วงกลมไว้เนาะ ถ้าเจ็ดแปดเก้าแอดก็ตามนี่ ยามได้หกหนึ่งเก้าหนึ่งมันสิมาเนาะ เอานี่ล่ะค่ะ อาแคปเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ